เสียงยางระเบิดอ่ะเมื่อกี้เนี่ย เส้นไหนวะเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เส้นนี้ทำไมมัน เส้นนี้เปล่าวะเนี่ย เส้นไหนวะ หรือว่าไม่ใช่เสียงยางผมเหรอเสียงรถฝั่งนู้นเหรอ นี่ไง ตัวแม่ฝั่งในนี่ไง